เราไปเจอแบบสอบถามอันหนึ่งมาที่เราว่าน่าสนใจมาก ไอเดียมันประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่ามีนโยบายด้านสุขภาพอันหนึ่งออกมาที่จะช่วยเพิ่มอายุขัยให้กับประชาชนได้ คุณจะทำไหม ถ้าถามแค่นี้ก็แน่นอนว่าทุกคนก็อยากได้นโยบายที่ทำให้คนอายุยืนขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราถามแบบนี้แทนล่ะ แทนที่ทุกคนจะอายุยืนขึ้นเท่ากันหมด เราแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือคนรวย อีกกลุ่มคือคนจน คนสองกลุ่มเนี้ยแน่นอนว่าอายุขัยไม่เท่ากันอยู่แล้ว คนรวยอ่ะมักจะอายุยืนกว่าคนจนโดยเฉลี่ย ด้วยปัจจัยหลายอย่าง เช่น คนรวยเข้าถึงการรักษาได้มากกว่า แล้วคนรวยก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีสุขลักษณะอนามัยที่ดีกว่า จากข้อมูลประชากรของประเทศไทยอ่ะแบ่งตามดัชนีความมั่งคั่ง คนรวยอ่ะจะมีอายุถึงประมาณ แปดสิบสี่ ปี ส่วนคนจนจะมีอายุถึงแค่ หกสิบเก้า ปีเท่านั้น ทีนี้สมมุติว่ารัฐบาลออกนโยบายด้านสุขภาพมาหนึ่งนโยบาย เรียกว่านโยบาย เอ ออกมาแล้วจะทำให้คนรวยอายุยืนขึ้น เจ็ด ปี ส่วนคนจนอายุยืนขึ้น สาม ปี คุณว่านโยบาย เอ เป็นนโยบายที่ดีหรือเปล่า หลายคนอาจจะบอกว่าดี รวมกันแล้วอ่ะคนอายุยืนขึ้นตั้ง สิบ ปีนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนนโยบายมาเป็นนโยบาย บี คราวนี้คนรวยจะอายุยืนขึ้น สาม ปีแทน แต่คนจนอ่ะจะอายุยืนขึ้น แปด ปี ถ้าเป็นแบบนี้นอกจากอายุที่รวมกันจะเพิ่มมากกว่าจาก สิบ ปี เป็น สิบเอ็ด ปีแล้วเนี่ย ความต่างของอายุขัยระหว่างคนรวยกับคนจนก็จะลดลงด้วย ในนโยบาย เอ ความต่างเนี้ยจะเท่ากับ สิบเก้า ปี แต่ว่าในนโยบาย บี ความต่างจะลดลงเหลือแค่ สิบ ปีเท่านั้น ในการเปรียบเทียบแบบนี้บางคนอาจจะมองว่านโยบาย บี คุ้มกว่า คือนอกจากจะได้ผลลัพธ์ภาพรวมที่ดีกว่าแล้ว มันยังลดความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพระหว่างคนจนกับคนรวยได้อีก แต่ทีเนี้ยเราอยากให้ทุกคนลืมนโยบาย บี ไปก่อน แล้วลองเทียบนโยบาย เอ กับนโยบาย ซี แล้วก็ ดี ที่เรากำลังจะบอกดู นโยบาย ซี อ่ะจะทำให้คนรวยอายุเพิ่มขึ้น สาม ปี ส่วนคนจนเพิ่มขึ้น ห้า ปี นั่นอ่ะแปลว่าผลลัพธ์รวมกันแล้ว อายุยืนขึ้นแค่ แปด ปี แต่ความต่างของอายุขัยระหว่างคนรวยกับคนจนอ่ะลดลงเหลือ สิบสาม ปี คุณจะเลือกนโยบายนี้มากกว่านโยบาย เอ ไหม ส่วนนโยบาย ดี จะทำให้อายุขัยคนรวยเพิ่มขึ้น สาม ปี แล้วก็เพิ่มอายุขัยคนจนแค่ สอง ปี คราวนี้ผลลัพธ์จะทำให้อายุขัยเพิ่มขึ้นรวมกันแค่ ห้า ปี ซึ่งน้อยกว่านโยบาย เอ เยอะ แถมคนจนน่ะยังมีอายุเพิ่มน้อยกว่าด้วย ยังไงก็ตามถึงแม้ว่าการเพิ่มอายุขัยของคนจนผ่านนโยบายเนี้ยจะน้อยกว่านโยบาย เอ แต่ความเหลื่อมล้ำระหว่างคนจนกับคนรวยก็ลดลงอยู่ดี คือความต่างของอายุขัยเหลือแค่ สิบหก ปี คุณน่ะจะเลือกนโยบายเนี้ยแทนนโยบาย เอ ไหม คำถามเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งของชุดคำถามจริง จากแบบสอบถามของ ไฮ แท็บ หรือว่ามูลนิธิเพื่อการประเมินเทคโนโลยีและนโยบายด้านสุขภาพ ที่เขาได้ไปถามคนไทยทั่วประเทศ ซึ่งไอเดียมันก็คือการชั่งน้ำหนักกันระหว่างผลลัพธ์ด้านสุขภาพของนโยบาย เทียบกับความเท่าเทียมของนโยบายนั้นต่อประชากรกลุ่มต่างๆ ผลสำรวจที่เขาได้อะน่าตกใจกว่าที่เราคิด แต่เดี๋ยวเราจะเอาไปเฉลยตอนจบคลิป แต่ก่อนอื่นน่ะเราอยากจะขยายความว่าปกติเวลาคนจะออกนโยบายด้านสุขภาพสักอย่างอะเขาคิดมายังไง โมเดลที่ถูกใช้อย่างแพร่หลายมากอะคือ ซี อี เอ หรือว่า Cost Effectiveness Analysis ซึ่งถ้าแปลง่ายๆมันคือการวิเคราะห์ว่านโยบายไหนให้ความคุ้มค่ามากกว่ากัน ถ้าเกิดว่าทุกนโยบายที่เสนอมา มีนโยบายหนึ่งที่ทำให้สุขภาพโดยเฉลี่ยของประชากร ไม่ว่าจะในด้านไหนก็ตาม เป็นไปในทางที่ดีขึ้นมากที่สุด และคุ้มค่าเงินมากที่สุด นั่นน่ะเท่ากับนโยบายนั้นเป็นนโยบายที่ดีที่สุด ยังไงก็ตาม ซี อี เอ ก็ยังมีปัญหาอยู่ คือในโลกความเป็นจริง ประชาชนที่ได้รับผลจากนโยบายนี้ไม่ได้เป็นแค่ตัวเลข ค่าเฉลี่ยบนกระดาษอยู่แล้ว คนบางกลุ่มอาจจะเข้าถึงนโยบายได้มากกว่า ทำให้ได้รับประโยชน์มากกว่า ในขณะที่ยังมีคนบางกลุ่มที่อาจจะเข้าไม่ถึงนโยบาย และไม่ได้รับประโยชน์จากการบังคับใช้นโยบาย ประเด็นคือถ้าเราไม่ได้เอาเรื่องนี้มาพิจารณาระหว่างการวิเคราะห์ ซี อี เอ มันอาจจะนำไปสู่นโยบายที่สร้างความเหลื่อมล้ำโดยไม่รู้ตัว การที่บอกว่านโยบายหนึ่งมีความคุ้มค่า ไม่ได้แปลว่ามันเป็นนโยบายที่เท่าเทียม ดังนั้นเลยมีคนคิดสิ่งที่เรียกว่า DCEA หรือว่า Distributional Cost Effectiveness Analysis ขึ้นมา การวิเคราะห์เนี้ยไม่ได้ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าเขาจะแบ่งประชากรเป็นกลุ่มๆ แล้วก็ดูผลลัพธ์ของการบังคับใช้นโยบายเนี้ยในคนแต่ละกลุ่ม ซึ่งโดยทั่วไปก็จะแบ่งตามรายได้ เพราะว่ามันเห็นชัดที่สุด แต่ก็อาจจะเป็นการใช้เกณฑ์อื่น เช่นเพศอายุหรือการศึกษา ทีเนี้ยเราก็จะมาถึงคำถามสำคัญว่า แล้วถ้าเราใช้ DCEA มาวิเคราะห์แล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่านโยบายไหนดีที่สุด เราควรจะเลือกความ balance ตรงไหน ระหว่างผลลัพธ์ที่สูงที่สุดกับความเท่าเทียม เนี่ยจึงเป็นที่มาที่ไปของการมีแบบสอบถามตอนต้นคลิปที่บอกไป เพราะแบบสอบถามเนี่ยจะช่วยบอกได้ว่าคนไทยมีมุมมองอย่างไร เรื่องความไม่เท่าเทียมทางสุขภาพ มุมมองเนี้ยจะถูกนำมาประกอบการตัดสินใจในการออกนโยบายต่อไปได้เหมาะสมที่สุด ซึ่งผลลัพธ์อ่ะคือเขาแบ่งผู้ทำแบบสอบถามออกได้เป็น ห้า กลุ่มตามคำตอบที่ตอบมา คือ หนึ่ง pro rich คือกลุ่มที่เน้นประโยชน์คนรวยอย่างเดียว สอง health maximizer คือกลุ่มที่เน้นการเพิ่มผลลัพธ์ทางสุขภาพในสังคมให้สูงที่สุดเป็นหลัก สาม weighted prioritarian คือกลุ่มที่เน้นให้ประโยชน์คนที่ด้อยกว่าในสังคมมากกว่ากลุ่มคนรวย สี่ maximin คือกลุ่มที่เน้นประโยชน์คนจนอย่างเดียว และ ห้า egalitarian คือกลุ่มที่เน้นการลดความเหลื่อมล้ำสูงสุด จนยอมสละผลประโยชน์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับกลุ่มที่จนกว่า สิ่งที่น่าทึ่งคือจากการสำรวจคนไทยเกือบทั้งหมดเกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่เป็น egalitarian หรือคนที่เชื่อในความเท่าเทียม จนยอมเสียสละผลประโยชน์ของตัวเองเพื่อลดความไม่เท่าเทียม ก็เป็น weighted prioritarian หรือคนที่โปรคนจนมากกว่าคนรวย ซึ่งก็แปลว่าคนไทยให้ความสำคัญเรื่องความเท่าเทียม คนจำนวนมากยอมให้ผลลัพธ์โดยรวมแย่ลง ไปจนถึงยอมสละผลประโยชน์ของตัวเอง ถ้าหากความเท่าเทียมเพิ่มขึ้น ซึ่งก็จะเห็นได้จากนโยบาย C และ D ที่บอกไปตอนต้น ถ้าเกิดว่าจะสรุปให้เห็นภาพอ่ะก็คือถ้าเราไม่มีนโยบาย B ที่บอกไว้ตอนต้น แล้ววิเคราะห์แค่นโยบาย A C กับ D โดยใช้แค่ ซี อี เอ แล้วเรารู้ว่านโยบายเหล่านี้มีต้นทุนเท่ากัน เราจะเลือกนโยบาย A แน่ๆ เพราะว่าอายุขัยในสังคมเพิ่มขึ้น สิบ ปี หรือก็คือนโยบาย A ทำให้ได้ผลลัพธ์สูงสุดเมื่อเทียบกับเงินลงทุน แต่ถ้าเราใช้ DCEA ที่นำเรื่องความเท่าเทียมเข้ามาคำนวณ นโยบาย C หรือ D อาจจะเหมาะสมกว่าก็ได้ การใช้ DCEA เข้ามาประกอบการตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายด้านสุขภาพยังเป็นเรื่องที่ใหม่มาก อันที่จริง ไฮแท็บ เป็นองค์กรแรกใน Southeast Asia ที่เอาเรื่องนี้มาวิจัย ซึ่งเราว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมาก ยิ่งในประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำสูงอย่างประเทศไทย โอเค จบละ สุดท้ายอ่ะเราอยากถามคนดูว่า ถ้าเกิดว่าให้เลือกระหว่าง A กับ C จะเลือกอันไหน แล้วถ้าเป็น A กับ D อ่ะจะเลือกอันไหน มาเม้นกันได้ใต้วิดีโอนะ